นี่นะครับ พูดโดดเข้าผ้ากู
ลุ้นกันต่อครับโว้วโอ้ปาด
โอ้ยโอ้ยโดดใส่คน
ปืดพี่น้อง โอ
มัน้โดดใส่คนแม่
ย ม่วนแท้
โมเมมันโดดใส่คน โอ้ย ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่ยกสะดุ้งเลยแล้วครับ อยู่ห้วยบ้านเนาะ ทางศาลเจ้าปู่นี่เด้อพี่น้อง สะดุ้งออกมากอะ2 เส้นเครื่องครับ2 เส้นเครื่องกับขาสะดุ้ง8 ศอกพี่น้อง น้ำเหลืองเออเป็นแต่มีปลามีป่า ปลาตองบ่อน แต่ว่ามาค่ำๆพี่น้องเอาเดี๋ยวใส่กันเด้อบ่เว้าโดนเด้อแต่มันสิบ่มีเวลาครับ ทะลุกันเลยครับพี่น้อง ลองสมอง
มีดินบ่
โอ้ยหูสูอยู่ แต่ละป่าบาด ฝุ่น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 แล่นอยู่ในฝุ่นเต็มอยู่ฝุ่น บ่ได้เอาไม้ฟาดซะบ่นอ เพราะว่ามันอยู่ในอุ้มเบิดป่า
แล้วแต่ตัว ย่างก็ย่างแต่ว่ามันเป็นสีเลิกๆ
ฝุ่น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 มันอยู่ในอุ้มฝุ่นป่า
ปลากับของ
โอ้ยสิได้ย่างเด้อ
เอาย่างซะ
เฮ้อ น้องเอ๋ยป่าอยู่แสน คันบ่ย่างก็บ่ได้ปลา เห็นอยู่น้องอุ้มพุ่นน่ะ แมวเลยสิบ่ได้กินปลา พุ่น จับแจ๊บจับแจ๊บอยู่ในพุ่น
เอาขึ้นเลิกเถอะ เลิกอยู่เด้อนี่
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งมันอยู่ในพุ่น จั่งใดเนาะสิไล่ข้ามได้
ฮึฮึฮึ โอ้โหโห
มันอยู่ในอุ้มนี่ แล่นเขานั่นเบิดเลย
หือ โอ้ยเอาไม้ฟาด
มันอยู่ในอุ่ม เฮ็ดจั่งใดล่ะไม่ฟาด
บ่ฟาดก็ได้เอา
สาดน้ำเอา
อืม ว้าว โอ้
ยังบ่ล่ะ
โอ้ว้าว
มันอยู่ในอุ่มเต็มอยู่
พี่น้อง โอ้หมานแท้ คือตัวล่ะ
มันอยู่ในอุ่ม พูนพูน พูน ตัวนี้ก็มีเด้ เดี๋ยวมันตั้งไหน เอาเท่าที่เอาได้ล่ะ โดดออกจากตัวไปลง โอ้
โอ้ โอ้เกือบโดดออก
คือว่ามาทางหลังพี่ไปอยู่ยัง
ของมันเลิกหม้องหั้นน่ะ
บ่เลิกใส่ดูว่ามันเป็นหยังบ่เลิก
เดี๋ยวคันสะดุ้งถือกล้อง
พี่แม่มาทางหลังพี่ โอ้โห
นี่ล่ะ
โอ้โหยังอยู่ในป่าคนข้างหลัง
เดี๋ยวคันสะดุ้งมันสิถือกล้อง
หันอยู่หันหลังแม่งสิถึงนี่แม่ว่ายังสินี่แม่มาอยู่ข้างหลังพี่ คุณ ปีศาจออกไปทางไหน นั่นว่าละตัว
ว้าว
ว่าละตัว
โอ้
อยู่ในป่าเต็มอยู่นี่
หมานหมานหมานพี่น้อง
ท่านได้ไล่ด้วยนี่คันไล่ยังสิไล่กว่านี้ ไล่ดีป่ะ
บ่ต้องไล่ดอก ไล่มันแฮ่งเข้าฝั่งเอามือยู้แค่ยู้นั่นซื่อๆ
พูดอะ โดดดีโดงดีเดงอยู่ โดดดีโดงดีเดงเต็มเลย นั่นนั่น
ว้าว
นั่น
วู้
นั่น
อู้พี่น้องหมานแท้
ขนาดไล่แบบ ไล่บ่แห้งเลย
ขนาดไล่แบบ ไล่ค่อยๆอะ
มันอยู่ในเห็นเต็มเลย
อืม โอ้สองตัวครับ
ดึง คนดีห้อยเขาเจ้าไม่ฟาด ปุ่นแล่นคือฮอดทั้งโคกโอ้ป่าก็ได้ โอ้โอ้
โว้โว้โอ้โอ้
จุยกระต่าย
อุ้ย
ออกเบิด
เหลือสองครับ ปุ่นโดดก็เต็มอยู่พี่น้อง
ปุ่นมันเรียนนี่
เอาแม่
ที่เขาเห็นบ่ล่ะ
ว้าว ว้าว
เขาอยู่แล้วแล้ว
สองคือเก่าครับ
ข้าของเราคน เขาให้บ่ ตุ้มตุ้มตู้
ว้าว
โอ้ยตาย
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยออกเบิดเลย
ว้าพี่น้อง
ออกเบิดเลย แต่เสียดายเนาะ ไล่ค่อยๆอย่างเด่น ไม่ค่อยได้ไล่แห้ง โอ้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 โยโอ้โย
โอ้ ว้าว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 ปาดบัดนี้ ดูแต่ตัวงาม
นี่นะครับ พูดโดดเข้าผ้าไปเนี่ย
ลุ้นกันต่อครับโว้วปาด
โอ้ยโอ้ยโดดใส่คน
ปืดพี่น้อง โอ
มัน้โดดใส่คนแม่
ย ม่วนแท้
โมเมนมันโดดใส่คน โอ้ย ป่าหลายครับ
เออไว้ก่อนไว้ก่อน
บักดำแล้วบักดำ เธอว่าต้องไปเซระดำเธอ อุ้ยป่าขึ้นหลายใช่ โดดออกเซลซะ นี่มันอยู่ในนี่ เอาวะ
อืม
ตัวเดียว
มีปะ
โอ้ยเฮีย เขาไล่กินขอบอย่างเดียว
ว้าว ว้าว
ยังบ่ออกเวิร์ด
โอ้ยออกเบิด ยังตัวหนึ่ง
ยังเขาหน้า
มื้อนี้เลิกแท้ เออมื้อนี้แค่เนี้ยบ่ลม ว่าหันเก็บตา ว้าวปู
โอ้ยโอ้ย my god โอ้ my god
ปาดปาดปูปูพี่น้อง
โอ้ my god โอ้
โอ้ยออกเบิด
ย
ออกเบิดเลย
อะไร เหลือ4ตัว มัน10 ศอกนี่เนาะคือสินุทางเอาเนาะ
เออ แต่มันก็ยกยาก10 ศอกอะไร ส่ำนี้ล่ะ มีพี่น้อง
โอ้ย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 
เอ้ยอุ้ยออก อู้ตัวใหญ่ออกเลยอะ
โอ้ยเหลือสองตัว
เหลือสองตัว
ห้าหัวแล้วบัด ได้เบาๆได้เบาๆเลยนะก็ได้
อุ้ย
โดดบ่
โดดออกก็มี นี่บ่ว้าว
พูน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 
ว้าว โอ้เหลือสามครับ
ไม่อยู่น้ำของเนาะ
มันอยู่น้ำขอบ โอ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้ยมานี่ โอ้ย โอ้ยยางหลาย อ๋อ สั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง ผมลมขี้ตม
เอาโดดสักคน
มิง ยังบ่ยังบ่ ยังครับ สองโตสองโต
เหมือนมองไงแล้วพ่อ เอาบ่เนาะ โอ้ยตายแล้วตาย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 
ว้าวว้าวว้าว โอ้ยพี่น้องโอ้ย
โอ้ยขันยกบ่ทันตายเลย
โอ้ย
ให้เนี่ยยกทัน
จุบหัว
ให้เนี่ยมันยกทัน
ม่วนตัวละย่างโห่ก็ได้
ออกบักหลายเลย
อ๋อมึงนี่ล่มอีกแล้ว
เด้
เฮ้ยอย่าฟาด
เนี่ย
มันสิถือกล้องอย่าฟาด
เอาถือกองอีหยัง คุณน่าโดดขึ้นโคก เอาทางออกไปเลย ทางออกไปเลย โอ้โดดขึ้นโคกแซวเลย
มันบ่คือสีดน้ำเอา สีดน้ำเอานั่นล่ะมันยังบ่ตื่นไปไกล
ที่เลิกใช่แล้ว
เฮาฝาดมันนั่น ปลามันตื่นไกลโพด
มันแห้งปวด
มันแห้งโพด อ๋อเลิกแท้มึงนี่ ตายแล้วตายแล้ว ลมลม โอ้ตายตาย
เราไปทางขอบขอบ
อุ้ย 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 โอ้สามตัวเลย
อยู่ในหันของเขาเลย โอ้ตายตายมันยังล่ะมันยังล่ะมันยังล่ะ
โดดเอาเบิด โอ้ปืด
มันยังคือมีป่า โอ้ย
โอ้เหลือสาม
มามันสิบ่ได้
โอ้เลิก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  มึงเลิกเถอะ
เอาป่ามันอยู่น้ำเอียง
คนไปบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ผมไปบ่ได้ โอ้ย
นั่นปลาอยู่ในหันหลายได้น่ะเอาเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ คนลม
ห่วย ว่าไป
คนลมมันเกียบกล้องเปียก อุ้ย
ปลาแลนด้วยจังซี่เนาะ
แต่ละโอ้นั่นนั่นป๊าดพี่น้อง ป๊าด อุ้ยฝุ่นเต้นก็มี
ขนาดบ่ได้ไล่น้ำหยาน้ำหยังนี่ มันแลนของมันเอง
เออ
แห่งไรมันแห่งแลนโอ๊ยปลาตอง
โอ้ ลมลมลมพี่น้องลมลม
ไปให้ยายร่องพอดีละ
ดูลม
ลายมันแห่งเข่าดิ
ดูลม โอ
โอ้ยนะลายมันแห่งเข่าดี
้ปลาไปนี่ออกเบิดเลย
ลายมันแห่งเข่าดี โอ้อะไรมันแลนเนาะที่จริงมันอุ้ย
ออกเบิดเลยอ่ะ
โอ้แห่งแลนแห่งแลนเขาเด
ไปที่ไรไปที่ไม่ได้ป่ะ
แห่งแลนแห่งแลนมันแห่งเขาดี อ๋อนั่นนะ
โอ้
โอ้ย
โอ้
โอ้
โอ้ยบัดนี้
แห่งแลนแห่งเขาดี โอ้ ม่วนไปเฮ้ย ม่วนคือม่วนแท้
ผมไปกลางบ่ได้เด้อพี่น้องไปไกลสะดุ้งบ่ได้ มันเลิก
เห็นบ่ล่ะเขาเจ้าสิว่าเอาเด้
เอาสิจังใดมันเลิกกล้องสิเปียกน้ำเลิกแม่นแล้วผู้นั้นผู้สูงเนาะ
มันบ่ได้เลิกปานนั้น เออเอาตามที่เพิ่นนั่นให้เขาเจ้าเห็นนำเท่านั้นล่ะ หมานคือหยังนี่ แห่งไรมันแห่งแลนดี
โอ้ เออพี่น้องเออ
โอ้ย
โอ้ผมน่ะ 3-4 ตัวครับ
ม่วนเป็นตาหน่าย บ่มีพลาดอ่ะ พ่วน ตื่นน้ำก้นก็มี มันบ่ได้เลิกเด้อแต่มันลม แห่งไรแห่งเข้าดีปลาอีหยัง
โอ้
คุณน่ะแห่งไรแห่งเข้าดี
ปลาผุนปลา ว่ามันบ่มีปลา
แห่งไรแห่งเข้าดีเฮ้ย
ได้บักหลายเลย
เอาหน้ามันบ่เลิกเลยนี่
มันลม มันบ่เลิกปานใดดอกมันลม
มีน้ำอุ้มมีหลายวะนี่ มาแม่
เออ
ทันบ่ทันบ่โอ้ยออกมาเบิดละ
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยออกเบิดล่ะ
ยังตัว หนึ่ง
ออกเบิดเลย พุ่น
เออ โดดน้ำกวนก็มี
พวกหัวกำลังตื่น ยุ่งหัวกำลังตื่น พุ่นตำขาตึกตักตักอยู่
โอ้
ยังล่ะ
เออ ของยัง
จาก
โอ้ 3-4 ตัวอยู่ครับ
เอาว่ามันบ่มี ปลาบ่มีปลา โอ้ยแห่งไรยังเขาดี มืดแท้เนาะบัดนี้คือสิเห็นบ่นี่ เห็นบ่ล่ะ อยู่ในอุ้มแห่งหลายนี่
โอ้
ตัวดับตัวโอ้ตาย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 
เออปาด ปาดปาดบัดนี้
โอ้ยต่ำขาตึกตึก
เอาออกเบิด
เออ
ยังอยู่สองตัว
ต่ำขาตึกตึกเลย เหลืออยู่สองตัว ต่ำขาตึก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 อยู่ ปลาคอบ่มีเนี่ยติหึ
หมดขี้ต้ม
อ้ายเอาละบัดนี้
โอ้ โอ้วันนี้
โอ้มันยังบัดนี้
โอ้
มันยังบัดนี้
โอ้ได้สี่ตัวเลยครับ
โอ้ยยางเลาะจังสิกะมวนปานหยังแล้ว ปลาตองน้อยบ่เอาดอก แล้วแรงแล้วแมว ไม่ไปเพี้ยนนี่ติ ตัวใหญ่บ่มีนะติ
เออ เออ
ไปแล้วไปบ่
โอ้
ออกหมดเลย
โหออก
ตัวเดียว
ฟ้ากำลังตกดินเลยพี่น้อง
มืดไปคันมืดแล้วก็พอเด้อ พ่อไปเบิ่งผลงานเด้อ
กำลังตกดินเลย
อุ้ยแต่ว่าคือตื่น
ตาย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  โอ้โห <laughs> ผมลงขี้ตม
โอ้ยนี่ยังล่ะ
อุ้ยปลาใหญ่ ปลาใหญ่ตื่นน้ำดาบ โอ้ยฝุ่นปลานั่นตื่นนั่นตำขาผมเลย
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตึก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 อยู่
เอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยฝุ่นอู้ตัวใหญ่
โอ้ยไปเบิดแล้ว โอ้ยโหเบิด ปาดป่าหลายคักซะ
ปุ่น <laughs> อยู่ไกลก็ตื่นปุ่นโดดโด่งๆอยู่
พูดได้ใช่ล่ะพูดบ่
โอ้ยโอ้ย
ท่านตะกูบ่
ทัน
บ่ค่อยโพงพางเหรอเด้บัดนี้
ช่วงนี้มันบ่มีปลา
เนาะมันอยู่น้ำปลาเนาะ เมื่อยไรเหรอเด้บัด
เอาอีกจัก2 บาทนะพี่น้อง เดี๋ยวเราจังไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้าน
เพราะเป็น2 โลเหรอบ่นี่ จะไปเบิ่งผลงานอยู่เฮียน ไปเบิ่งน้ำมีอ้วนพุ่น
อู้บัดนี้
เหลือจักตัวโอ้ย
เหลือตัวหนึ่ง
เออ ไปใส่เบิดครับ
โอ้พี่น้อง เอามาลุ้นบัตรสุดท้ายกันครับ เออ โอ้ โว้โว้โว้ ยังบ่โอ้ออกเบิด
โอ้ยออกเบิด
สะดุ้งก็ขาดขาดเลยพี่น้อง
พี่เปลี่ยนแล้วล่ะ
เอาจะไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านครับ
ไปเบิ่งน้ำแมวอย่าขายอย่าลอง ครับพี่น้อง อันตอนยกกับพงพางอยู่เนาะ แห้งค่ำๆแห้งเข่าดีเนาะ แบบว่าแห้งไรอยู่ขอบมันแห้งเข่าฟังไหมพี่น้องผมว่ามันบ่ต่ำกว่า4 โล 4-5 โลด้วยนี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> บักดำปีมันอยากกินพี่น้องเบิ่งพี่น้องสุดอะหลายโลอยู่ดิเดี๋ยวสิแบ่งให้สมบัติอยู่เอาโอเคพี่น้องครับก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบ
บ่ได้
คนที่เขาเบิ่งไม่ลงกดติดตามครับพี่น้องแล้วคลิปนี้ก็พอสนิทก่อนเนาะ
ดังไฟ
คนแรกครับบ๊ายบาย
ถืออยู่ด้วย
เอาไปปิ้งบ่
บ่ได้ดังไฟ
เดี๋ยวเขาจะแบ่งให้เอาไปใส่ตู้ไว้เงื่อนอันนั้นเบิดหรอบ่
บ่มีตู้
อุ้ยบุ้ย
มัน เคยกินอยู่บ่
ลูกอยากกินพี่น้อง น้องหนม น้องนี่ ดำปี
กินดี